สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย วันนี้ผมมาที่จุดรวมพลนะครับ เพื่อที่จะ ส่งสัญญาณจากคลิปนี้ไปยังประชาชนชาวไทย นะฮะทุกๆคน ก่อนจะไปถึงทุกคนก็คงจะต้องไปถึงกลุ่มต่างๆนะฮะ กลุ่มที่อยากจะไปถึงก่อนก็คือกลุ่ม นักมวยหรือค่ายมวยไทยทั้งหลายนะครับ แล้วจึงไปสู่ ดาราและสื่อมวลชนนะครับ กลุ่มสองกลุ่มแรกคือนักมวยคือหรือนักกีฬาทั้งหลายกันแล้วแต่นะฮะกีฬาอะไรก็ได้ แล้วก็มากลุ่มศิลปิน จะเป็นนักดนตรีนักดาราก็ได้นะฮะศิลปินแขนงไหนก็ได้แขนงไหนก็ได้นะฮะ เอาคนสองกลุ่มนี้ก่อน นะแล้วส่วนกลุ่มที่สามเป็นพวกอินฟลูเอนเซอร์ ยูทูบเบอร์อะไรเนี่ยนะสามกลุ่มนี้นะเรียกว่าสามกลุ่ม สามกลุ่มนี้แล้วกันนะครับ เป็นกลุ่มที่ควรจะเรียกระดมพลนะครับ ระดมพล การจะเรียกระดมพลได้ต้องใช้เป็นเงินใช่ไหมครับ ในงานผมเนี่ยมี สินค้าที่พร้อมจะขายเป็นเม็ดเงินได้เลยนะ เป็นเม็ดเงินมากกว่าที่ท่านทำกันอยู่ขณะนี้นะมากกว่าที่ท่านทำอยู่ขณะนี้ นะฮะ เพราะที่นี่ สินค้าที่ขายนี่เป็นสินค้าที่ประชาชนทุกคนต้องการตัวประเทศก็ต้องการ และต้องการแบบชนิดเร่งด่วนรีบเร่งด้วย รีบมีรีบใช้เพื่อให้ทันยุค เพราะยุค AI เนี่ยฮะยุคสมัยใหม่เนี่ยมันเป็นยุคที่เรียกว่า ต้องรีบไปคว้าแพลตฟอร์มให้ได้ก่อน ใครได้แพลตฟอร์มก่อน ก็ winner take all ก็คือว่าได้ทั้งหมด เพราะนั้นต้องรีบไป เอา10แพลตฟอร์มรีบคว้าเอาแพลตฟอร์มให้ได้ก่อนนะ ที่นี่มี10แพลตฟอร์ม เปิดผมมาพูดตรง ถนนนะฮะตรงศูนย์ราชการนะครับ กำลังมีการ ก่อสร้างศูนย์ราชการ ตึก C อันนี้เป็นตึก B ตึก B นะฮะ ทุกคนก็รู้จักกันแล้วศูนย์ราชการนะครับ ก็ มาพูดถึงกลุ่ม ทั้ง3กลุ่มนี้นะฮะ ที่สามารถ ระดมพลได้ ระดมพลเพื่อมาสมัครนะฮะ สมัครอบรม สมัครอบรม เป็นรัฐบาลไปตลอดชีวิตแล้วก็มีทุนสำรองบุคคลคนละ12ล้านบาท จะได้อย่างไรเงิน12ล้านบาทฟังแล้วเหมือนเป็นพวก หลอกลวงพวกเกมหลอกลวง นะพวกมันนี่พวกหลอกลวงอะไรเนี่ยนะ ใช่ท่านเห็นมาเยอะแล้วก็คงคิดเป็นเช่นนั้นนะแต่ของผมนี่ไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่เพราะว่ามันคนละเรื่องกันเพราะที่นี่ มุ่งหวังให้ประชาชนนั้น หลุดไปจากความจน นะความจนมาเป็นประชาชนที่มั่งคั่ง นะ มั่งคั่งด้วยทุนสำรองบุคคลคนละ12 ล้านบาทการจะได้ทุนสำรอง12 ล้านบาทก็จะต้อง ทำตาม step ขั้นตอนที่ให้ นะซึ่ง step ขั้นตอนที่ให้นี้ มันพร้อมเกิดแล้ว สิ่งอำนวยความสะดวกก็มีโดยเฉพาะเม็ดเงินที่จะมาผลักดัน ที่นี่เม็ดเงินมีพร้อมอยู่แล้วเพราะประชาชน สามารถที่จะจ่ายวันละ1 บาท ถ้าท่านจ่าย1 บาทแล้วมันสามารถ พาประเทศออกจากวงจรอุบาทได้ซึ่งไม่มีหน่วยงานองค์กรใด พาประเทศออกจากวงจรอุบาทได้เลยนะครับ เป็นเวลายาวนานถึง90 ปีแล้วไม่มีหน่วยงานองค์กรใด พาออกได้เลยนะครับ แต่1 บาทของท่านเนี่ย จะทำให้หลุดออกไปเลยนะครับ ไม่ ติดขัดเสียเวลาอีกแล้วนะ1 บาท ถามว่า1 บาทนี้ไปทำอะไรมันเพียงพอมันแก้ปัญหาได้เหลือ1 บาท คนละ1 บาทแต่ว่ามันใช้เวลา10 ปี ปีมี365 วันใช่ไหมฮะ10 ปีมันก็ 3,600 3,600เนี่ย เป็นเงินลงทุนนั่นเองแต่ไม่ต้องรอ10 ปี ฟังดีๆนะไม่ต้องรอ10 ปี ไม่ต้องรอ10 ปีครับ นะ3,600ไม่ต้องรอ10 ปี วันละ1 บาทเป็นเวลา10 ปีถามว่าทำไมต้อง10 ปีเพราะ เราจะประกาศ ครบ100 ปี การเปลี่ยนการปกครองของประเทศไทย เปลี่ยนมาแล้ว ก็ยังไม่ได้เรื่อง เรียกว่าเปลี่ยนมาผิดนั่นเอง เพราะว่าคณะราษฎร สร้างประเทศผิดหลักวิชา ก็เรียกว่าเสียของนั่นเองทำให้ประเทศเสียของเพราะเป็นประเทศไทยถูกปลอมมาถึง90 ปีจึงเป็นการสร้างที่เสียของมาถึง90 ปีมันนานมากดังนั้นก็จำเป็นที่จะต้อง สร้างใหม่ สร้างใหม่ ให้ถูกหลักวิชานะ ตอนนี้จะสร้างใหม่เนี่ยก็ใช้เวลา10 ปี 10 ปีนะฮะ จึงจะครบ100 ปี เหมือนที่จีนประกาศ นะจีนประกาศครบ100 ปีเป็นชาติมหาอำนาจ นะด้านเศรษฐกิจประเทศไทยก็ประกาศ100 ปีเหมือนกัน เหมือนประเทศจีนประกาศ100 ปีของเราเหลืออีก10 ปีเพราะเราหลงทางมา90 ปี เราจะประกาศ อีก10 ปี อีก10 ปีก็วันละบาท ก็เรียกว่า 3,600 3,600แล้วมอบให้กับตำบลของแต่ละตำบลจัดการ กับเจ้าหน้าที่400 บาทจ่ายให้ไปเลยนะเป็นค่าจัดการ นะครับ เป็นค่าจัดการการสมัครแล้วก็รวบรวมใบแสดงเจตจำนงนะครับ แล้วก็เขาไปจัดตั้งองค์การตำบล มหาอำนาจขึ้นเพื่อที่จะ สร้างประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจนั่นเองมันจำเป็นจะต้องมี องค์การ จาก อบต.ก็เปลี่ยนสถานะใหม่เป็นองค์การเสียนะ โดยประชาชนเป็นผู้สั่ง ในใบแสดงเจตจำนง ของประชาชนนั่นแหละนะครับ ถามว่าวันละ1 บาทมีใครรังเกียจไหมไม่มีหรอกครับนะ1 บาท 1 บาทเป็นเวลา10 ปีใครๆก็อยากให้ประเทศไทยเนี่ยเมื่อครบ100 ปีแล้วก็ประกาศตัวประกาศตนบนเวทีโลกเลยว่า เป็นประเทศไทยใหม่ เป็นประเทศไทย ระดับมหาอำนาจด้วยแล้วเป็นมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ ไม่ใช่อาวุธนะฮะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ มันเป็นบทบาทตำแหน่งของประเทศไทยอ่ะที่ต้องเป็น มันเป็นบทบาทตำแหน่งนะฮะแล้วมันมีลิขิตอยู่แล้วที่ต้องเป็นอ่ะ นะเพราะฉะนั้น1 บาทเนี่ย ไม่ใช่ปัญหาของคนไทย คนไทยพร้อมให้ มากกว่า1 บาทยังได้เลย แต่เราไม่เอาเราเอาแค่1 บาท นะ1 บาทฉะนั้นเองนะครับ ถ้ามันจำเป็นแล้วเดี๋ยวจะบอกเพิ่มอีกบาท2 บาทก็ไม่มีใครว่าอะไร นะ เป็นแบบนี้ ทีนี้1 บาทเนี่ย ประชาชน ไม่สามารถจะรอ10 ปีแต่จะเอามาเลยแล้วใครจะให้ล่ะเอามาเลยทันทีเพราะยังไม่สะสมไม่ถึง10 ปีเลย ผู้ที่จะให้ก็คือธนาคารประเทศไทยนั่นเอง นะ โดยต้องไปตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจของตำบลขึ้นมาก่อนซึ่งคนทุกคนในตำบลตั้งอยู่ได้อยู่แล้วเร็วแป๊บเดียวอาทิตย์เดียวก็ตั้งได้ ถ้าคุยกันรู้เรื่องอาทิตย์เดียวก็ตั้งได้แล้ว นะแต่จริงๆต้องใช้2 อาทิตย์เพราะอาทิตย์หนึ่งต้องไป อู่ต่อเรือพระเจ้าตากเพื่อไป เรียนรู้ในการจัดตั้ง1 อาทิตย์อีก1 อาทิตย์เอาตีว่า2 อาทิตย์จัดตั้งได้แล้วนะ จัดตั้งเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจและองค์การตำบลมหาอำนาจนี่แหละครับ ทุกๆตำบลจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจเป็นทุกๆตำบลนะฮะ เมื่อทุกตำบลจัดตั้งเป็นการตำบลมหาอำนาจแล้วก็ส่ง ใบแสดงเจตจำนงของประชาชนนี่แหละครับ ประชาชนจะต้องส่งใบแสดงเจตจำนงนะฮะ ของทุกๆตำบล ที่ตำบล ตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจได้แล้วก็ส่งไปในนามของตำบล ขององค์การตำบลมหาอำนาจ ส่งไป ประกาศ เป็นกฎหมายประกาศกฎหมายความมั่นคงใช้กฎหมายความมั่นคง นะฮะ ประกาศใช้กฎหมายความมั่นคงนะครับก็คือเจ้าของอำนาจอธิปไตย ส่งใบแสดงเจตจำนงประกาศใช้กฎหมายความมั่นคง ซึ่งเป็นกฎหมายเหนือกว่ารัฐธรรมนูญฟังดีๆนะ เจ้าของอำนาจอธิปไตยทุกๆตำบลนะครับส่งใบแสดงเจตจำนง ผ่านองค์การตำบลมหาอำนาจทุกๆตำบลต้องมีองค์การตำบลมหาอำนาจ นะเพื่อรวบรวมใบแสดงเจตจำนงให้ได้30หรือ40ล้านใบ ซึ่งสามารถทำได้อยู่แล้วและคนนับก็คือพระในแต่ละตำบลนับ นะครับ พระไม่ได้มาเล่นการเมืองและนี่ไม่ใช่เป็นการเล่นการเมือง อันนี้เป็นการสร้างประเทศไทยใหม่เป็นชาติมหาอำนาจ นะเป็นการทิ้งยุคสมัยทิ้งระบบระบอบการเลือกตั้งไม่มีพรรคการเมืองอีกต่อไปแล้วไม่มีการเลือกตั้งอีก นะฮะและไม่มีแค่รัฐบาลแต่ประชาชนจะเป็นรัฐบาลไปตลอดชีวิตเลยนี่มันคือ คนละเรื่องคนละโลก กับที่ท่านเล่นการเมืองบ้าๆบอๆกันอยู่ขณะนี้แล้วติดกับดักการเมืองกันมาตั้ง90 ปี หาทางออกไม่ได้ประเทศก็เละเทะประชาชนไม่มีความมั่งคั่งมั่นคงเลย ความเสื่อมมาเยือนประชาชนเยือนประเทศชาติตกอันดับตกชั้น เป็นคำถามที่ท่านทุกคนต้องถามประเทศไทยเดินมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรจุดที่มันอัปลักษณ์อ่ะ เป็นประเทศไทยที่ไม่สวยเลยทั้งที่เป็นผู้หญิงสวยนะแต่ว่า กินอาหารที่มัน ผิดๆอ่ะ ทำให้ป่วยไงมันก็ไม่สง่างามเลยครับคนป่วยจะสง่างามได้ไง นั่นแหละครับ แทนที่จะสวยเลอเลิศเพลิดพริ้ง นะเป็นที่หมายปอง กลับเป็นเอ้ยมันสวยแต่ว่าไม่อยากเข้าใกล้อ่ะก็เหมือนจีนอ่ะ อเมริกาไม่อยากเข้าใกล้หรอก เห็นไหม ท่านก็เห็นแล้วว่าอเมริกาไม่อยากเข้าใกล้ นะ ท่านก็เห็นอยู่แล้วนี่คือเราสวยแบบไหนแบบนี้ภูมิใจกันเหรอ นะบอกว่าคงเข้าใจความหมายต่างๆที่ผมอธิบายเนี่ยฮะ ถ้าพูดตรงๆก็คือเราอ่ะเป็นประเทศที่ ตั้งหลักมาผิดตั้งประเทศผิด เป็นประเทศเผด็จการก็มีโกหกทั้งโลกโกหกทั้งคนไทยบอกว่าเป็นประเทศประชาธิปไตย นี่คือสิ่งที่ผิด แล้วเรานะไม่กล้ายอมรับความจริง ปัญหาคือไม่กล้ายอมรับความจริง นี่แหละคือโกหกตัวเองการโกหกตัวเอง มันโกหกได้แต่ผลที่เสียมันก็ตามมาอย่างที่ท่านตั้งคำถามถามประเทศไทยมันทำไมมันเป็นอย่างนี้ ผมพยายามพาออกจากไอ้วังวนที่ท่านเป็นอย่างนี้กันอยู่มาตั้ง90 ปีถ้าท่านหาคำตอบไม่ได้ประเทศทำไมมันจึงเป็นแบบนี้ นะแทนที่จะเป็นประเทศประชาธิปไตยแท้จริงกลับเป็นประเทศเผด็จการซ่อนรูป นะแล้วมันมีความขัดแย้งย้อนแย้งไปหมด นะท่านไม่ต้องไปโทษไอ้พวกศักดินา ทหารอะไรนะ ไอ้พวกนั้นก็เพราะว่าท่านไม่ตื่นรู้ไงท่านไม่ใช้อำนาจของตัวเอง ท่านก็ปล่อยเขาเข้ามาจัดการเลยครับเขาเป็นคนที่บ่อนทำลายชาติเขามีหน้าที่ทำลายชาติ บ่อนทำลายชาติมีหน้าที่โกงชาติกินชาติมีหน้าที่เอาเปรียบประชาชน เขามีหน้าที่โกงทำลาย เบียดเบียนประชาชน นะเขามีหน้าที่ทำท่านต้องเข้าใจอย่างนี้แล้วท่านล่ะมีหน้าที่อะไร มีหน้าที่เป็นคนโง่ใช่ไหมมีหน้าที่เป็นคนถูกเขาเอาเปรียบใช่ไหมท่านก็มีหน้าที่แบบนี้ใช่ไหมและภูมิใจและจะอยู่ต่อและจะส่งมอบมรดก หน้าที่บาปๆอย่างเงี้ยทุเรศทุเรศอย่างเงี้ยให้เด็กรุ่นใหม่งั้นเหรอ ท่านไม่ละอายใจเหรอครับถ้าละอายใจก็จ่ายมาเถอะครับวันละ1 บาท10 ปี 3,600 ให้ตำบลจัดการ ไปอีก400ก็เป็น 4,000 จ่ายไปเลย 4,000 บาท แล้วไม่มีก็บอกไม่มีเดี๋ยวจะมีคนมาออกให้แค่นี้เองอ่ะ ไม่เห็นยากเลยเพราะฉะนั้นเงินเนี่ยมันมีอยู่แล้ว เงินมีอยู่แล้วเพียงแต่บอกให้ธนาคารประเทศไทยรับรู้ก็ส่งไปแสดงเจตจำนงไปยังตำบลเนี่ย ตำบลทุกตำบลก็รวบรวมไปแล้วก็ส่งไปยังธนาคารประเทศไทย แจ้งว่าประชาชนเนี่ย มีเสียง30-40 ล้านใบ แล้วมาประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง เมื่อประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงรัฐธรรมนูญตกไปเลยเมื่อรัฐธรรมนูญตกไม่มีความหมายแล้วคราวนี้ ความเป็นเจ้าของประเทศ อำนาจธิปไตยที่ท่านมีอยู่เนี่ยมันก็จะทำงาน มันจะออกฤทธิ์ออกเดชให้ท่านได้เห็นแล้วว่าโอ้ ฉันมีอำนาจธิปไตยแต่ไม่เคยใช้เลยอ่ะโอ้เพิ่งใช้เป็นเนี่ยเพิ่งสั่งมาเนี่ย สั่งไปเป็นกฎหมายหนังสือพิมพ์รอโอ้โหรัฐธรรมนูญตกไปเลยเมื่อรัฐธรรมนูญตกไปตั้งรัฐบาลเฉพาะกาลขึ้นมา แล้วไอ้ที่ประกาศออกแถลงการก็ ฉบับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็ว่าไปในนั้นก็บอกให้ธนาคารประเทศไทยนำเงินเลือกนำเงินเนี่ย คนไทยคนละบาทเนี่ย10 ปีเนี่ยมา เอามาใช้ก่อนในปี56เอามาเลยนะฮะมาเลยมาใช้เลยแล้วประชาชน จ่ายคืนทีหลัง10 ปีมันจ่ายคืนได้อยู่แล้ว10 ปี นะครับ เมื่อจ่ายคืนได้อยู่แล้วดังนั้น นักมวยค่ายมวย ศิลปิน ยูทูบเบอร์ อินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายท่านอ่ะ ก็มารับ job ของขบวนกู้ชาติประชาจักร2เพื่อเตรียมอบรมประชาชน ให้เป็นผู้ปกครองตนเอง เมื่อเป็นผู้ปกครองตนเอง เวลาท่านจะโหวตท่านไม่ต้องไปพึ่งพาพวกสสอีกแล้วต่อไปแล้วไอ้พวกหลอกลวงพวกโจรสุดทั้งหลายไม่ต้องพึ่งพา ท่านนี่โหวตเองท่านโหวตเมื่อไหร่ท่านก็จะได้ค่าโหวตต่างหาก สมมติโหวต ในระดับชาติได้ 1,000 ระดับ จังหวัดได้500ระดับตำบลได้200 300ว่าไป คือโหวตทุกครั้งก็ได้ตังค์อ่ะ แทนที่จะให้พวกสสมันได้ทั้งได้สิทธิ์ทั้งมันออกกฎหมายเองยกมือเองมันก็สวาปามเองโกงแบบออกกฎหมายถูกต้องโกงแบบเนี้ย โกงแบบเป็นเชิงนโยบายได้เลยเขาก็กินสบายท่านไม่ได้อะไร เลิกได้แล้วผมแนะนำให้นี่ไงง่ายๆสบายๆเลยเพียงแต่ท่านส่งไปแสดงเจตจำนงในตำบล นะตำบลตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง ธนาคารแห่งประเทศไทยก็ต้องปฏิบัติตามนะครับเมื่อปฏิบัติตามแล้ว เงินเขาก็วิ่งไปจอดรอที่ตำบลท่านก็ไปแจ้งที่ตำบลว่าตอนนั้นเองอ่ะตำบลเห็นแล้วมาชื่อแล้วคนนี้มาสมัครเป็น สี่ภูมิพลเลือกเอาเป็นสี่ภูมิพลไหนสมัครแล้วเตรียมปกครองประเทศเองแล้วอย่างเงี้ยใบมาแล้วเรียบร้อย 30-40 ล้านใบ เราก็นำใบนี้ไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงธนาคารไทยก็ส่งเงินไปที่ตำบลตำบลก็มีเงินพร้อมที่จะ ดำเนินการส่วนท่านที่เป็นยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์เป็นศิลปินดารา นักร้อง แล้วก็เป็นนักมวยค่ายต่างๆ ก็มา แสดงตัวแสดงตนที่จะรับจ็อบไปเพื่อจะเตรียมอบรมประชาชนแค่นั้นเอง อบรมประชาชนเพื่อที่จะ รับใบแสดงเจตจำนงด้วยแล้วก็อบรมประชาชนเพื่อให้เกิดความเข้าใจด้วยนะ ทั้งสองแบบ อย่างเงี้ย เงินก็สะพัดไปทั่วประเทศไทย ธนาคารประเทศไทยจะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจนี้ ของประชาชนด้วยผมมาแนะนำทางที่ เป็นไปได้ ง่ายสะดวก ไม่มีใครเสียชีวิตไม่ต้องไปด่าทอไม่ต้องไปไล่รัฐบาลไม่ต้องเผาบ้านเผาเมืองไม่ต้องชิงชังไม่ต้องด่าทอกันทุกคนเลิกหมดเลยที่แบ่งเป็นข้างเป็นฝ่ายเป็นสีนั้นสีนี้ เป็นในสลิมเป็นในกีสามกีบเป็นในกปปสเป็นในอะไรก็ว่าไปแตกแยกกันหมดเลิกมาเป็น คนไทยตัวจริง ก็คือเป็นประชาชนไทยมหาอำนาจนั่นเอง เรียกว่าเป็นคนไทยตัวจริง นะท่านต้องสมัครเป็นประชาชนไทยมหาอำนาจจะได้บัตรประชาชนแบบใหม่ ไม่ใช่แบบปัจจุบันนี้เพราะปัจจุบันนี้บัตรประชาชนที่ใช้อยู่เป็นประชาชนไทยคุณตัวปลอม ต้องเอาบัตรประชาชนตัวปลอมมาสมัครใหม่เป็นประชาชนไทยมหาอำนาจที่จะได้บัตรประชาชนคนไทยตัวจริงที่เป็นรัฐบาลไปตลอดชีวิตและมีทุนสำรองคนละ12 ล้านบาท ราคาสมัคร 4,000 ไม่มีกระติ๊กว่าไม่มีเดี๋ยวคนก็ออกให้ก่อน ขอเชิญ แสดงตัวแสดงตนกับตำบลท่านหรือแสดงตัวแสดงตนกับ ค่ายมวยกับศิลปินทั้งหลายกับยูทูบเบอร์ ทั้งหลายก็นั่นแหละครับช่องทางที่จะสร้างประเทศไทยใหม่ ขอเชิญสื่อทั้งหลายนำเสนอและสื่อทั้งหลายก็มาสมัครแสดงตัวแสดงตนเป็น10สื่อที่จะปฏิวัติชาติ10เรื่อง สื่อใดอยากจะเป็นการปฏิวัติชาติแบบไหนก็แสดงตัวแสดงตนเลยครับกับขบวนกู้ชาติประชาชน2ที่ได้ยินดีต้อนรับทุกท่าน เอาละคลิปนี้หวังว่าคงจะทำให้ท่าน เห็นแสงสว่างไม่ใช่ปลายอุโมงค์นะผมไม่ได้มาเป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แต่ผมมาเป็นแสงสว่างอันเจิดจ้าเลย ตูมทีเดียวเลยทุกคนจ่ายคนละ1 บาทมันมีเงินอยู่แล้วเพียงแต่ว่าทำอย่างไร จะ action เชิญชวนประชาชนมา action นะมา action มาอบรมมาเรียนรู้แล้วก็ส่งไปแสดงเจตจำนงเพราะใบแสดงเจตจำนงนั่นแหละมันจะออกฤทธิ์ออกเดชคือท่านใช้อำนาจอธิปไตยเป็น ลองดูซิเขาบอกว่ามีอำนาจอธิปไตยไม่เคยได้ใช้ทุกทีมีแต่ไปยกให้โจรดีสูตร ก็ถ้าไปยกให้โจรสูตรแล้วจะได้ประโยชน์อะไรล่ะ ท่านก็ต้อง เอาใบแสดงเจตจำนงว่า ออกคำสั่งสิครับสั่งดูซิมันมีฤทธิ์มีเดชจริงไหมก็สั่งไปในใบแสดงเจตจำนงที่ผมให้ไปนี่แหละแล้วมันจะออกฤทธิ์ออกเดช นะฮะ ธนาคารไทย ส่งเงินไปรอที่ตำบลก็รู้แล้วออกฤทธิ์ออกเดชแล้ว แค่นั้นประเทศไทยเปลี่ยนง่ายๆสบายๆสวยงาม อย่าลืมงานผมเป็นงานทำสงครามการเงินระดับโลกผมเชิญชวนมาทำงานสงครามการเมือง เป็นการทำการเมืองระดับโลกด้วยการทำสงครามการเงิน ดูซิ เราจะได้แชมป์ล้มแชมป์ที่มันเป็นทุนนิยมเป็นแชมป์อยู่ แล้วเราจะส่ง ไปชิงแชมป์ เราจะเป็นแชมป์ใหม่ที่เรียกว่าพอเพียงจิซึม นะจะ ล้มแชมป์ capitalism โดย capitalism มาเป็นรองแชมป์เราขึ้นไปเป็นแชมป์เราเป็นพอเพียงจิซึมเป็นแชมป์ ก็เรียกว่าแชมป์กับรองแชมป์ก็ สูสีกันอ่ะอยู่ใกล้ๆกันอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะไป balance การเงินของโลกนั่นเอง ไป balance การเงินของโลกคือใช้พอเพียง ism ครึ่งหนึ่งอีก ครึ่งหนึ่งใช้ capitalism นั่นคือเราจะ ไปชิงแชมป์ไปท้าชิงแชมป์ ในตลาดโลกการเงินของโลกขอเชิญคนไทยก็ร่วมเส้นทางอันยากและประเสริฐนี้กับแอดธรรมาธิปไตยนะครับ ผู้สามมาเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุดต่อจากรัฐบาลตู่ นะขอเชิญทุกท่านเรียนรู้เรื่องใหม่ๆในคลิปวิดีโอที่ผมให้ และท่านจะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตย แล้วมาสมัครด่วนใบแสดงเจตจำนงสำคัญบนบัตรเลือกตั้ง เพราะใบนี้แหละจะทำให้ท่านเกิดใหม่ประเทศใหม่ ท่านเป็นอิสระเป็นคนไทยตัวจริงก็ใบแสดงเจตจำนงนี้แหละครับ ถ้าท่านยังไปเลือกตั้งอยู่ ก็เรียกก็ไปเจอเป็นเลือกโจรสูตรเป็นการทำแบบโง่ๆที่ทำซ้ำๆกันมาไม่รู้กี่ครั้งเลิกได้แล้วพฤติกรรมโง่ๆแบบนี้นะเอาละหวังว่าผมเกิดปัญญากันทั้งบ้านทั้งเมืองที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสวัสดีครับ